ค่ะ
ใบหน้าสองหน้าใกล้ขอบด้านบนซ้าย
เนี่ยก็จะบอก
อ๋อ
อย่างนี้เลย
ใบหน้าสามหน้าใกล้ขอบด้านบนซ้าย
โอ้โห
นี่ครับ
Android จะบอกอย่างนี้ไหมคะ
ใกล้
คนตาบอดเนี่ยเขาใช้สมาร์ทโฟนยังไงนะคะวันนี้นดุจจะมาเล่าให้ฟังค่ะเดี๋ยวผมพร้อมกันเล่า intro มา สวัสดีเพื่อนชาว StepGeek นะคะจะบอกว่าเป็นเทปพิเศษที่มีนิมิตหมายที่ดีมากๆจริงๆแล้วเราเนี่ยอยากจะทำสิ่งนี้มาตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วแต่พอนัดหมายปุ๊บโควิดมาซะงั้นก็เรื่องราวนี้ก็เลยถูกเลื่อนมาประจวบกับโอกาสต่างๆที่เหมาะสมนะคะวันนี้ก็เลยได้คุณจิมมี่มานะคะเป็นแขกรับเชิญพิเศษของเราในวันนี้นั่นเองนะคะสวัสดีคุณจิมมี่นะคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ
โอเคก็คุณจิมมี่นี่ก็อายุ 20 หน่อยๆเท่านั้นเองคุยประวัติกันมาเล็กน้อยที่เขาเป็นคนตลกเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะคะทำไปเล่นไปเราจะบอกว่าจริงๆแล้วคุณจิมมี่เนี่ยตอนเด็กๆเนี่ยเห็นปกติด้วยนะคะแล้วค่อยมาแบบไม่ค่อยเห็นเรื่อยๆเป็นหนึ่งในเคสที่วันนี้เราได้ศึกษาอะไรเยอะแล้วเราก็รู้ว่ามันเป็นอะไรที่แบบแปลกใหม่มากเลยที่เราจะได้รู้ว่าคนที่มีปัญหาทางด้านสายตาหรือจริงๆคุณจิมมี่บอกว่าเรียกคนตาบอดก็ได้ว่าเขาใช้สมาร์ทโฟนกันยังไงวันนี้เรามีตัวแทนจาก2ฝั่งเลยนะคะก็คือทางฝั่ง Android แล้วก็ทางของ iOS นั่นเองคุณจิมมี่จากประสบการณ์เลยนะคะคิดว่าฝั่งไหน work กว่าคะ
โดยส่วนตัวจากประสบการณ์ให้ iOS ดีกว่า
เหตุผลมีไหมคะว่าทำไม iOS ถึงดีกว่าคะ
มีเยอะ
เบาๆนะคะต้องใจเย็นๆเอาพอหอมปากหอมคอ
อย่างน้อยก็คือ iOS มีทุกภาษาอยู่ในเครื่องอยู่แล้วแต่ว่าใน
อ๋อ
Android บางตัวเนี่ยอาจจำเป็นจะต้องมีการลงเสียงเพิ่มอย่างบางตัวที่เปิดขึ้นมาปุ๊บอาจจะอ่านได้แค่ภาษาอังกฤษ
เมื่อกี้เราเปิดซัมซุงมานะต้องบอกก่อนว่าภาษาไทยก็ต้องไปเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่กว่าจะเจอภาษาไทยเนี่ยโอ้ใช้เวลาเยอะมากแต่ว่า iOS เนี่ยคือมันมีมาให้เลย
มีมาให้เลยครับ
แล้วก็มีอะไรอีกไหมคะ
แล้วก็วิธีการใช้งานรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเป็นของ Android จะมีความหน่วงมากกว่าแต่ว่าของ iPhone จะลื่น
คุณจิมมี่อาจจะยังไม่ได้ลอง Android แรงๆวันนี้เราเอา Android แรงๆมาให้ด้วยอาจจะมีประสบการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่าอาจจะช้ากว่าก็ได้ก็ไม่แน่เหมือนกันอันนี้ต้องบอกก่อนว่าก่อนที่เราจะมารายการในวันนี้เนี่ยนดุก็มีการพูดคุยกับคนที่มีปัญหาทางด้านสายตาเนี่ยหลายท่านส่วนใหญ่ก็จะเทใจว่า iOS ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยส่วนหนึ่งเลยที่เขาพูดกันก็อย่างที่คุณจิมมี่พูดก็คือเรื่องของมันเร็ว
เรื่องสุดท้ายเลยนะฮะ
อ่ะ
อ่านไฟล์ PDF ได้
Android มันอ่านไม่ได้เหรอคะ
คือ Android ถ้าเกิดว่าเป็น PDF บางตัวอ่านไม่ได้ครับกดเข้าไปคือเงียบทันทีเลยอ่านไม่อ่านเลย
จริงเหรอเนี่ย
ใช่ใช่ฮะ
คุณจิมมี่เขาทำงานเกี่ยวกับด้านของเอกสารด้วยนะ
ถ้าเกิดว่าจะอ่านจริงๆก็ต้องเอาไป convert ไปแปลงซึ่งมันยุ่งยากมากกว่า
ทาง Google ผ่านมาเห็นนะคะก็ลองปรับปรุงและพัฒนาให้มันดีขึ้นแล้วกันแต่จริงๆแล้ว Google หรือว่า Android เนี่ยเขาก็มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนเยอะเข้าได้แบบหลากหลายบางทีทุกคนอาจจะไม่ได้แบบพร้อมใช้ iPhone หมดอ่ะพูดตรงๆมันก็มีราคานิดนึงอ่ะ
อ่า ใช่ฮะ
Android ก็ 4-5 พันก็มีแล้วนะคะเดี๋ยวนี้ขออนุญาตพูดถึงกสทช.นิดนึงกันแล้วกันนะคะกสทช.เนี่ยเขาตระหนักถึงการเข้าถึงเทคโนโลยีสื่อสารนะคะของคนพิการให้มากยิ่งขึ้นซึ่งเป็นภารกิจหลักนะฮะของกสทช.เลยที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีสื่อสารได้อย่างเท่าเทียมซึ่งฟีเจอร์ที่คนพิการทางด้านสายตานะคะจะต้องใช้กับมือถือเนี่ยก็คือโหมดที่อยู่ในส่วนของ accessibility แปลว่าการเข้าถึงนั่นเองนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยทางกสทช.มาเน้นย้ำว่าประชาชนทุกคนนะคะมีสิทธิเสรีภาพในการเข้าถึงเทคโนโลยีนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของเราแล้วนะคะ ที่จะแนะนำแล้วก็สาธิตนั่นเองนะคะ ในเรื่องราวของ voice over แล้วก็ talk back นั่นเอง โดยใน Android เนี่ยเราเรียกว่า talk back ใน
Talkback
iOS เรียกว่าอะไรนะคะ
Voice over ฮะ
นี่ไม่ธรรมดาซะที่ไหนนะคะ
อ่า
จริงๆแล้วพี่เขาจะเป็นพิธีกรแทนเราได้แล้ว
<laughs>
เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนได้ดูก่อนว่า เวลาเราเปิดโหมดพวกนี้ปุ๊บสิ่งที่เราจะเจอจากต่างๆเนี่ยเป็นยังไงก่อนนะคะ อย่างเช่น iPhone นี่นะคะ
23:54 นาที
อันนี้คือเปิดแล้ว
หยิบปุ๊บ ยังไม่ได้กดปุ่มใดๆ เขาก็บอกเวลาให้เราทันที
อ่า
Android 1 2 3 ไม่บอก
ไม่บอก
ต้องกดก่อน
ต้องกด
13:54 นาที
อ่า
13:55 นาที วันอังคารที่
จ้า
3 ตุลาคม
จ้า
ปัดด้วย 2 นิ้วเพื่อเปิด
จ้า
ปรับระดับเสียงของการช่วยเหลือพิเศษเป็น 64%
จ้า พอไหมลูก
การแตะสองครั้ง
ปิดเลย
ปิดแล้ว
จอ
แกพูดเยอะเหมือนกันนะ
ใช่ใช่อันนี้เป็นความเร็วเริ่มต้นจริงๆมันก็จะช้าถ้าเป็นคนตาบอดจริงๆเขาจะฟังเร็วมากถ้าเกิดว่าแบบว่าบางคนอาจจะเคยเจอคนตาบอดนี่เขาฟังเร็วจัดจริงฮะ
23 นาฬิกา
อ๋อมันจะมีเมื่อกี้ไม่มีความเร็วในการอ่านที่แบบสูงต่ำกลาง
ใช่ใช่ใช่
เมื่อกี้คือธรรมดาแล้วใช่ไหม
เมื่อกี้คือกลางๆของที่มันตั้งมาให้ในระบบแล้ว
โหมดนี้เนี่ยเป็นโหมดที่นดุจเนี่ยถูกสอบถามมาในกลุ่มเยอะมากเวลาคนซื้อมือถือไปพี่ครับทำไมอยู่ดีโทรศัพท์ผมมันมีเสียงพูดด้วยนี่คือโหมด Talkback นะคะก็คือเป็นโหมดที่ชาว Android มักจะไปเปิดโดยไม่รู้ตัวนั่นเองนะคะแต่นี้จะเล่น Facebook ทำยังไงคะเนี่ย
ก็เนี่ยครับมันจะมีวิธีการควบคุมก็คือปกติเขาจะใช้หนึ่งนิ้ว
เทพมหานคร
เนี่ยถ้าแตะตรงไหนก็จะอ่านตรงนั้นใช่ไหม
อ๋อ
แล้ว
ค้นหา
หนึ่ง
ก็จะปัด
Google Google
ปัด
ปัดไปเรื่อยๆฮะ
ค้นหา การค้น กาแล็กซี่
อ๋อเราก็จะปัดเหมือนไล่ระดับไป
แกลเลอรี่
ใช่ฮะ
เพลสโต
เรื่อยๆ ปัดไล่ระดับไปเรื่อย
Google Google
จนกว่าจะเจอ
หน้าที่หนึ่งหน้าที่สองโทรศัพท์แตะ
ๆอ๋อค่ะ
สองนิ้วขึ้นนะ
ซัมซุงโฟลเดอร์
อ่ะ นี่เป็นแอปแล้วนะคะนี่เป็นหน้าแอปแล้ว
อ่า
ไมโคร เพลสซัมกาแล็กซี่ เฟซบุ๊กสปอตติแกลเลอรี่
ก็จะนี่ฮะ มีอะไรล่ะ
โอ้
โทรศัพท์
ก็จะอ่านหมดเลยฮะ
เน็ต สปอตติ
แป๊บหนึ่ง
เฟซบุ๊กการแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งานการแตะสองครั้งทำ
เหมือนที่พี่เขาพูดจริงๆว่า คนตาบอดเนี่ยเขาฟังเร็วมาก
กดยาว
ใช่
เร็วมาก
ใช่ใช่ครับ
การใช้งานได้ใช้สามนิ้วแตะ
แบบเฟะปุ๊บเอาละรู้แล้ว
อืม
เข้า Facebook ได้ไหมคะ
เข้าได้เลยฮะ เข้าไปเลย
เฟซ
โอ้ my god อ๋อเวลาเราแตะแล้วเนี่ยเราแตะ 2นิ้วตรงไหน
แสดงรายการที่สอง
แต่สองนิ้ว
มันก็จะเข้าตรงนั้นอยู่ดี
ห้า
ใช่เมื่อกี้ที่ผมปัดดูก็คือว่าเราไม่รู้ว่าไอคอนมันอยู่ตรงไหนแต่ว่าถ้าเกิดว่ารู้ก็สามารถแตะได้เลย
กลับไปสู่
สมมติอยากพิมพ์ status ทำได้ไหมคะ
หน้าแรก
ได้ฮะ
ได้ด้วยเหรอคะไหนเราเข้า
ได้ฮะ
Facebook รอบได้ไหมคะ
สปอตเฟซบุ๊ก
เข้า Facebook ปั๊บ
เฟซบุ๊ก
พิมพ์ status
สร้างแตะสองครั้ง ค้นหาเฟซบุ๊ก ส่ง เลือกแล้ววิดีโอ
แป๊บหนึ่งนะฮะ
เพื่อมา การ
อันนี้เป็นของ
อ๋อคือเขาใช้วิธีเลื่อนไปที
เอ ไปที่โปรไฟล์
ใช่
ละตัวทีละตัวนะคะ
สร้างโพสต์บนเฟซรูป
เนี่ยฮะ
สร้างโพสต์บนเฟซ แตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
สมมุติว่ามันเลื่อนเจออะไรไหมคะอยากจะแตะตรงไหนเนี่ยตรงไหนก็ได้ของจอ
ก็แตะตรงไหนก็ได้ใช่คือ
ตรงไหนก็ได้ของจอ
ถ้าเกิดว่าเราปัดไปปุ๊บให้มันโฟกัสตรงนั้นแล้วเราเลื่อนได้เลย
อ๋อค่ะ
ความเช็คอิน ความแท็กผู้คน
และ
เนี่ยฮะ
รูปภาพ วิดีโอคุณกำลังคิดอะไรอยู่
ก็จะมี ก็เข้ามา
คุณกำลังคิดอะไรอยู่
ลิชเฟอร์ตี้แสดงแล้ว
ม
อ่า
ขยายแถบ
าแป้นพิมพ์มาแล้วฮะ
เปลี่ยนภาษายังไงคะตอนนี้เป็นภาษาอังกฤษอยู่
แป้นอยู่ข้างล่าง
เปลี่ยนเป็นภาษาไทย
ว้าว
ไทยการแสดงอารมณ์
อ่า
สุดยอดพิมพ์ว่าอยากกินหมูย่างได้ไหมคะ
สองครั้งเพื่อเปิดใช้งานการแตะสองครั้งค้าง
ได้ฮะ
เราพูดเอาง่ายกว่าไหมคะ
ไว้ ออ่าง
พูดเอาก็จะง่ายกว่าแต่ว่าตรงเนี้ย
ถ้าพิมพ์
ออ่าง
พิมพ์ก็ได้คือหลายๆคนเขาก็จะมองว่าถ้าเป็น คนตาบอดพิมพ์ยังไงบาง
ค่ะ
คนก็พูดด้วยเสียงแต่บางคน ถ้าเกิดว่ามีทักษะในการพิมพ์อยู่แล้วเนี่ยเคยแบบเคยเรียนพิมพ์ดีดมาด้วยอาจจะพิมพ์คอมได้อยู่แล้วด้วยก็จะพิมพ์
อ๋อค่ะ
แบบแตะตรงไหนอย่างผม
วอแหวนยอยักษ์ สระอา กอไก่
เฮ้ย
กอไก่ สระอือส
เนี่ยหมู
นาฬิกาไม้สยอยนาฬิกา
อะไรคือนอนหนูอ่านเป็นนาฬิกาอันนี้คือ
นาฬิกา ฟอฟัน
จะเป็น
หอกอหอหีบ
บั๊กนะฮะ
อ๋อเมื่อกี้อนอนหนูอ่านเป็นนาฬิกา
มอม้า ทอทหาร
ใช่
อย่างที่เราบอกกันนะว่า
มอม้า มอ ชิปปิด
มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ไม้หันอากาศสระอุ
ใช่ฮะ
สันชิปปิดอยู่
อ่า
สระอูสระอุ
นี่
อ๋อ
วอแหวนสยอยักษ์
ย่าง
ไม้โท ไม้เอก สระอา งองูงองู
เรียบร้อย
สุดยอดอยากกินหมูย่างอาจจะผิดไปตัวเดียวแต่ว่าถือว่าเนียนมากนะคะแต่ถ้าพูดเอาก็ง่ายเลยใช่ไหมคะ
อ่า อ่าฮะ ใช่ถ้าพูดเอาก็ง่ายเลย
เดี๋ยวลองเว้นวรรคนะคะแล้วก็พิมพ์ว่าอร่อยอร่อยแล้วกันแต่ว่าพูดเอาปล่อยค่ะ
หน้าหลัก สเปซบาร์เสียงที่เข้ามา ปุ่ม
นั่นแหละค่ะ
โอเคมันตั้งแต่สองครั้งแล้ว
การแตะสองครั้ง
แต่สองครั้งตึ๊ด
ซ่อนแป้นพิมพ์เพราะไทยยังไม่รองรับ
อ๋อ เรายังไม่โหลดภาษาไทย
อ๋อใช่ยังไม่โหลดภาษาไทย
ไทยโคตี้แสดงแล้ว
อ๋อก็คือเราก็พูดเอาก็ได้แบบ
เสียง
พูด
นี้นั่นเอง
ที่เข้ามา
เอาก็ได้ใช่ฮะ
โอเค
เฟซ
เนี่ยซึ่ง <coughs> ถ้าเกิดว่าเป็น Android มันก็ต้องอันนี้คือเป็นเครื่องที่ยังไม่ได้ตั้งค่าอะไร
การแตะสองครั้ง
แต่ถ้าเป็น iPhone มันจะไม่ต้องตั้งค่าอะไรเยอะใช่ไหมคะ
ไม่ต้องคือเปิดแล้วใช้ได้เลยฮะ
คือเนี่ยคือความเพียบพร้อมของระบบ iPhone 14 เครื่องนี้เครื่องใหม่เหมือนกันแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยมันกลับแบบพร้อมใช้เลยแค่เลือก
นาฬิ
พร้อมใช้
ตึ๊บๆไปเลยโอเคอันนี้อันแรกนะคะคำถามต่อมาของเป็น
ใช่
iPhone นี่แล้วกันค่ะตอนนี้นะคะก็อยู่ในหน้าของ iOS เรียบร้อยแล้วนะคะก็เดี๋ยวเราจะทำการลองดูว่าพิมพ์ Google ยังไงคะสมมติอยากจะเข้า Safari Google นี่ทำง่ายๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ
มาลองดูค่ะ
เข้าไหนนะ
ดอก
Safari
ใช่ค่ะ
ข้อความซาฟารี
อ่า
สุดยอดเลย
ซาฟารีรายการโปรด
Google หน่อยไหมคะ
แอป บิง กูเกิล ปุ่ม
คือเหมือนพี่เขารู้เลยว่ามันคือรายการโปรดตัวที่3แต่ทีนี้เราจะพิมพ์ว่าอาหารจีนแถวนี้แล้วกันค่ะ
ตักอิงมืดปิดคาอีกแสดงค้นหาโดยใช้กลุ่มขึ้นบรรทัดช่องเลือกผสม
อาหารจีนแถวนี้นะคะการพิมพ์
ค้นหาป้อนข้อความได้เร็วขึ้นโดยแถบเครื่องมือก่อนหน้า
แป๊บนึงนะฮะ
ให้เราช่วยไหมคะ
ถัดไปป้อนข้อความได้เร็วขึ้น
ไม่เป็นไรฮะ
คือจริงๆพี่เขาแทบไม่ต้องการความช่วยเหลืออะไรเลยนะคือเขาเซียนมาก
โดยลากนิ้วของคุณผ่านตัวแถบเครื่องมือที่อยู่เกี่ยวที่แถบถัดเสร็จสิ้นปุ่มเสร็จสิ้น
เสร็จสิ้น
ค้นหาด้วยความเป็นส่วนกที่ทายอิง
เสร็จสิ้น
อ่า
แสดงคนขึ้นบรรทัดช่องเลือกขึ้นค้นหาด้วย
โอเค
พิมพ์ว่าอาหารจีนแถวนี้ค่ะ
เป็นพิมพ์ถัดไปเป็นพิมพ์ถัดออ่าง
เนี่ย
อสอเสือเอก
ทีเนี้ย
สอเสือสระอาสระอา
ถ้าเป็นของ iOS เนี่ยมันจะมีโหมดการพิมพ์อยู่2โหมดสำหรับคนพิการทางสายตานะครับก็คือ
ค่ะ
<coughs> อันนี้เป็นพื้นฐานก็คือถ้าเกิดว่าอยากพิมพ์หอหีบ
สระหอหีบ
เนี่ยก็แตะ2ครั้งเราสามารถที่จะปัดซ้ายขวาแบบนี้ได้
หอหีบ กอไก่ดอเด็ก
หรือว่าไม่งั้นก็เอานิ้วเลื่อนหาได้เลย
ยอ
อ๋อ
กสระเอดอเด็กสระอา
เทระเบิดไปเลยค่ะ
นี่
สระอา
ได้เลยครับ
อาหารจีนก็ได้ค่ะอันนี้ก็บอก
รอเรือ รอจอจานจอไม้หันสระอีสนอหนูนอหนู
โอ้โห
อ่า
กดค้นหาได้เลยใช่ไหมคะจิ๊ก
ค้นหาได้เลย
ค้นหาค้นหา Google ลิ Google ลิ
สุดยอดมากทุกคน
อ่า
จากที่ลองพิมพ์มาตั้งแต่เมื่อกี้เลยเมื่อกี้ก็เป็น Android ที่เร็วแล้ว
ครับ
iPhone ง่ายกว่าไหมคะ
iPhone จะง่ายกว่านิดนึงคือมันอยู่ที่ว่าความเร็วของเสียงพูดด้วย อย่างเครื่องปัจจุบันที่ใช้อยู่ ถ้าเกิดว่าเป็นคนตาบอดทั่วไปเขาก็จะใช้ความเร็วประมาณ 60 ถึง 80 บางคนใช้ถึง 100%ก็มี
เข้าใจ
มันจะพูดเร็วๆแบบมาก
จะเน้นเร็วเหมือนที่พี่เขาบอกว่าคนตาบอดเขาจะฟังเสียงเอา
ๆ พูดเร็วๆแบบมากๆใช่
เสียงเร็วไว้ก่อนนี่ก็คือยังฟังทัน
ใช่ครับฟังทันคือเพราะว่า เราฟังมาจนชินแล้วไงคือรู้แล้วว่าอะไรมันอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย
มาถึงจุดหนึ่งที่ต้องบอกว่าน่าสนใจมากนะคะก็คือเรื่องราวของการถ่ายภาพซึ่งคุณจิมมี่เนี่ยเขาบอกแล้วว่าการถ่ายภาพเนี่ยเราจะถ่ายได้ยังไงล่ะในเมื่อเราอาจจะมองไม่เห็นใช่ไหมคะต้องบอกว่าฟีเจอร์ของ
อ่าฮะ
iOS เนี่ยสามารถบอกได้ขนาดนี้เลยเดี๋ยวมาดูกันนะคะตอนนี้เราเข้าสู่โหมดกล้องนะเราจะเข้ากล้องเข้าได้เลยค่ะตอนนี้เราแชร์ที่กล้องแล้ว
ได้ครับ
เมลกล้อง
กล้อง
เข้ากล้อง ส่องไปที่นี่เลยค่ะ
กล้องถ่ายภาพปุ่ม ปัดใบหน้าสามหน้าใกล้ขอบซ้าย
เนี่ย
ใบหน้าสามหน้าใกล้ขอบซ้าย
ใช่เขาจะบอกงี้เลยฮะ
ใกล้ขอบด้านบนซ้าย
เนี่ยคือถ้าเกิดว่าผมขยับกล้อง
ค่ะ
ใบหน้าสองหน้าใกล้ขอบด้านบนซ้าย
เนี่ยก็จะบอก
อ๋อ
อย่างนี้เลย
ใบหน้าสามหน้าใกล้ขอบด้านบนซ้าย
โอ้โห
นี่ครับ
Android จะบอกอย่างนี้ไหมคะ
ใกล้
ไม่แน่ใจ
เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าพี่เขาไม่เคยใช้ Android ในการใช้ Talkback เราเนี่ยก็อยากจะรู้เหมือนกันนะคะทุกคนตอนนี้เปิด Talkback ของทาง Android แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะลอง
ภาพอากาศแตะสองครั้งจะได้
ถ่ายรูปดูเมื่อกี้เนี่ยเขาบอกหมดนะใบหน้า2ใบ3ใบอยู่ซ้ายอยู่ขวากล้องหน้าก็บอกได้นะทุกคน
แตะสองครั้งมากกว่าพบมากกว่าสี่ใบหน้า
อ๋อ
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
อันนี้เขาก็บอกว่ามีกี่ใบหน้าอยู่ข้างหน้า
ย่อ หน้าต่างซัมซุง
ใช่
เหมือนกัน
เตอร์
ใช่ครับวิธีการบอกนี่อาจจะไม่เหมือนกันแต่ว่าสิ่งที่มันทำได้แน่ๆก็คือมันจะบอกว่ามีคนอยู่กี่คนที่เราจะถ่ายรูปได้ฉะนั้นเนี่ยตาบอดก็ถ่ายรูปได้นะฮะ
แล้วถ้าอย่างนี้สมมุติว่ามีคนแบบมาแล้วเราไม่ได้ยินเงี้ยเราแค่ยกขึ้นมาก็อาจจะเห็นได้คืออันเนี้ยมันจะยังไม่ได้บอกว่าใบหน้าชิดไปทางซ้ายทางขวาแต่
ถ่ายรูปใบหน้า ใบหน้า
อ่าฮะ
จะบอกว่าตรวจสอบใบหน้าพบใบหน้าอยู่ทางมุมนี้มุมนั้นแบบแต่ยังไม่ได้เห็นแบบภาพรายละเอียดที่ชัดมากว่าอยู่ไหนเดี๋ยวเราเปลี่ยนกล้องหน้าดูนะคะ
อ่า
สลับเอฟเฟกต์ การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
อันนี้กล้องหน้า
หนึ่งใบหน้า กลาง
ใบหน้ากลางอ๋ออันนี้ก็จะบอก
อ่า
หนึ่ง
ได้
บอกได้
ใบหน้ากลาง หนึ่งใบหน้า
เนี่ยถ้าบอกอย่างนี้แสดงว่าแบบพร้อมถ่ายกดถ่ายได้เลยอะไร
ถ่ายภาพ
กดถ่ายได้เลยใช่ไหมคะโอ้โหนี่ต้องบอกเลยว่าเราก็ไม่คิดเลยนะคะว่าโหมดเนี้ยมันจะบอกถึงขนาดนี้เลยนะคะถ้าเทียบกันแล้วเนาะอย่างที่เราคุยกันเนาะคุณจิมมี่ว่าถ้าเราดูจาก
เงี้ย อ่า
part นี้แล้วนะเราว่า iOS เขาก็ทำได้แบบมี
ทำได้
detail เนาะ
ใช่ใช่มี detail มากกว่า
ใช่ไหมอยู่มุมขวาอยู่ตรงนั้นมีอะไรอย่างเงี้ยแต่
อ่า
Android ก็บอกเหมือนกันนะคะตรงนี้เราคิดว่าในโหมดนี้แหละคิดว่าในอนาคตเราคงได้เห็น Android มุ่งเน้นในส่วนนี้มากขึ้นด้วยนะอ่ะ ถามเรื่องนึงนะกันค่ะ ระหว่างเสียงพูดของ Android กับเสียงพูด Siri เมื่อกี้เนี่ย เสียงไหนฟังแล้วลื่นหูกว่า
ถ้าเป็นเสียงเริ่มต้นก็คือไม่ชอบไม่ชอบทั้งคู่
อ่าฮะ
<laughs> เกิดว่าเป็นเสียงของ
<laughs>
iPhone ก็เขาจะเรียกเปลี่ยนเสียงได้ จะเป็นทำให้เสียงมันมีคุณภาพสูงกว่านี้ให้มันเสียงใกล้เคียงกับคนมากกว่านี้ก็ได้
อ๋อ แล้ว Android อ่ะเป็นไงบ้างคะ
เปลี่ยนAndroid โดยพื้นฐานก็จะเป็นเสียงของ Google แต่ว่าสามารถเอาเสียงข้างนอกมาลงได้ซึ่งมัน
แรก
อ๋อ
ก็จะไม่ปลอดภัยหน่อยนะแต่ว่าถ้าเกิดว่า
อากาศแต่สอง
อ๋อใช่
อยากใช้แบบให้มัน safe safe หน่อยก็คือใช้ของ
ทอล์กแบ็กอยู่
Google ได้
เพราะคุณจิมมี่เนี่ยเขาบอกว่าทางหน้าของ Android เนี่ยเวลาเราจะเอาอะไรเพิ่มเติมเนี่ยบางทีมันสามารถใช้ APK ลงได้ทุกคน
อ่าใช่ครับ
แต่มันอาจจะไม่เหมาะเพราะว่าการลง APK เรารู้อยู่แล้วว่ามันอาจจะมี malware แฝงเข้ามาได้เนาะ
อ่า
ซึ่งตรงนี้แน่นอนว่าการจะลงจาก iOS นี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ยากมากถ้าไม่ jailbreak
ถ้าไม่เจอเบรกใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ ก็จะแทบเป็นไปไม่ได้เลยด้วยซ้ำเรียกว่าเป็นไปไม่ได้เลยดีกว่านะคะดังนั้นเราก็เลยจะบอกทุกคนว่าถ้าสมมุติว่าทุกคนเนี่ยใช้ Android ก็จะต้องปรับแต่งเยอะนิดนึงเพื่อจะให้มันใช้งานง่ายขึ้น โหมดนี้ก็เลยเป็นโหมดที่นดุก็ลองถามคนตาบอด หรือว่ามีปัญหาทางด้านสายตาหลายคนเหมือนกันว่าเขาก็ชอบ iOS มากกว่ารู้สึกว่ามันใช้งานง่ายพร้อมมากกว่า โดยที่ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมเยอะคำถามต่อมาเลยนะคะเป็นคำถามที่ดีมากเลยมีคำถามว่าและอย่างนี้เนี่ยเราใช้สมาร์ทโฟนเนี่ยเรียก Grab ได้ไหมคะ
เรียกได้เลยคือทุกแอปที่ใช้งานได้ทั้งโซเชียลมีเดียYouTube ต่างๆคือถ้าเกิดว่าเปิดระบบนี้ขึ้นมาปุ๊บก็คือใช้ทุกอย่างได้เลย
คุณทำเป็นเล่นไหมนะคุณสุดยอดมาก
อ่า
คำถามต่อมาเป็นคำถามยอดฮิตนะคะแล้วเราจะใช้แอปธนาคารยังไงถ้าเกิดว่าปกติแอปธนาคารบังคับให้ปิด accessibility
คือเอาจริงๆมันมีปัญหากันมาอย่างหนักตั้งแต่เขาบังคับให้ปิดโหมดนี้
ค่ะ
จะฟังค่ะ
มาเนี่ยคนที่ใช้ระบบถ้าเป็น iOS ก็คือไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะว่าเขาไม่ได้บังคับปิดใช่
อ๋อเพราะว่า Android เนี่ยเราจะรู้ว่ามิจฉาชีพเนี่ยจะบังคับให้คนเนี่ยเปิด
อ่าฮะ
accessibility เพื่อที่จะเข้าไป control เครื่องอย่างสมบูรณ์แบบใช่ไหมคะจากการรีโมทเข้ามาที่มีประเด็นมีปัญหากันตรงนี้แหละ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
ดังนั้นอันนี้เนี่ยถ้าเป็นแอปธนาคารเราก็เลยต้องใช้ iPhone ดีกว่า
ช่วงนี้ก็จะเป็นของ iPhone ดีกว่าแต่ว่าในขณะเดียวกันตอนนี้มันมีองค์กรของคนตาบอดเองนะครับกำลังเข้าหารือกับทางธนาคารแห่งประเทศไทยด้วยว่าเราจะมีเทคโนโลยีเสมือนที่จะเข้ามาช่วยตรงนี้ไหมที่จะทำให้เราสามารถที่จะแบบเปิด
ค่ะ อ๋อ ใช้งานได้เท่าเทียมกัน
ใช่ใช่ครับ
เพิ่งรู้เลยนะคะเนี่ยแสดงว่าตอนนี้คุณจิมมี่ก็ใช้แอปธนาคารบน iOS
ใช่ฮะ
Android ก็คือใช้ได้
คือในบางธนาคารเขาก็จะแบบว่ามีให้เราโทรไปยืนยันตัวตนก่อนว่าเราเป็นคนพิการจริงๆเป็นคนใช้งานจริงๆ
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งอันนี้มันจะเป็นการแค่ปัญหาแบบเฉพาะหน้าไปก่อนในตอนนี้
แล้วเราส่งสลิปอะค่ะเราจะส่งถูกไหมคะว่าสลิปนี้มันคืออันไหนอันไหนเนี่ย
อ๋อส่งถูกครับก็คือเอาอันล่าสุดเลย
ก็คือส่งสลิปก็คือใช้อันล่าสุดเลย
ใช่คือส่วนใหญ่เขาจะเป็นแบบโอนเสร็จแล้วปุ๊บมันก็จะมีปุ่มแชร์ขึ้นมาก็แชร์ได้เลยก็แชร์ไปเลย
อ๋อก็จะใช้วิธีนี้เอาใช่ไหมคะผมต้องบอกว่าเป็นอะไรที่เปิดโลกนะของฝั่ง
ใช่
Android พวกเราด้วยว่าสาวก Android อย่างเราเองก็ไม่เคยรู้ใน part นี้อยู่แล้วเพราะแน่นอนว่าเราอาจจะไม่ได้คุ้นเคยมานะวันนี้คุณจิมมี่สุดยอดมากเรามาเน้นย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับกสทช.นะคะที่ส่งเสริมเสรีภาพของประชาชนในการสื่อสารนะมีการจัดนิทรรศการต่างๆนะเพื่อเผยแพร่ภารกิจด้านการตระหนักและเรียนรู้และส่งเสริมให้ประชาชนทุกคนเนี่ยเข้าถึงเทคโนโลยีอำนวยความสะดวกได้นะคะอย่างเท่าเทียมกันในยุคดิจิทัลนั่นเองค่ะ
อืม
โอ้โหเป็นยังไงบ้างคุณจิมมี่วันนี้ตื่นเต้นไหมคะ
ครับสบายสบายครับวันนี้ก็ถ้าเป็นไปได้ก็คืออยากจะฝากถึงคนที่กำลังดูอยู่นิดนึงครับว่า
ถามว่า
เวลาเห็นคนตาบอดเล่นโทรศัพท์หรืออะไรเงี้ย
ค่ะ
เราไม่ต้องไปมองว่าเขาเก่งหรืออะไรแต่ว่ามองแค่ว่าเขาทำทุกอย่างได้เหมือนกับเราที่เราทำปกติดีกว่า
อ๋อจริงจริงจริงคือเราอาจจะแค่ตื่นเต้นว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เองอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ใช่จริงแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะคือระบบมันมีอยู่ในเครื่องแต่พวกคุณไม่ได้ใช้ไง
ใช่ใช่
ก็เลยไม่ได้คุ้นเคยครับ
ใช่ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่นะแปลกใหม่มากถือว่าเปิดโลก
อ่า
StepGeek ของพวกเราได้ค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะคะก่อนจะจากลากันไปนะคะอยากให้ลองคิดว่าหน้าตาของเราเนี่ยน่าจะเป็นยังไงคะลองบรรยายได้ไหมคะต้องฟังจากเสียงถูกต้องไหมคะ
มันก็ไม่เสมอไปนะจริง
แล้วถ้าไม่ฟังจากเสียงแล้วเราจะนึกภาพหน้าตาจากอะไรคะ
อ่า เราไม่ได้โฟกัสที่หน้าตาแต่ว่าเราเอาที่แบบว่าปฏิสัมพันธ์ดีกว่าเราคุยกันแล้วเราเข้าใจกันดีคุยกันเรารู้เรื่องอะไรเงี้ยดีกว่าฮะ
โอเคแล้วคิดว่าหน้าแบบบุคลิกหน้าตาเราจะประมาณทรงๆไหนคะ
ก็น่าจะหล่อน้อยกว่าผมนิดนึงกันนะฮะ
ก็ถูกต้องนะคะ โอเควันนี้ขอบคุณคุณจิมมี่มากนะคะที่มาร่วมในวันนี้ด้วยนะคะถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ของเรามากๆนะก็เพื่อนๆ
<laughs> ครับ
StepGeek หลายคนคิดว่าอาจจะไม่เคยรู้แหละวันนี้ก็ได้รู้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณคุณจิมมี่ครั้งหนึ่งด้วยนะคะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะแล้วก็ขอบคุณกสทชนะคะที่ส่งเสริมนะคะในเรื่องของการเสรีภาพในการสื่อสารนะคะในยุคดิจิทัลอย่างเท่าเทียมกันนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะโอยาสึมิค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย